Music licensing reimagined.
ฮัลโหล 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 test 1 2สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง เจ้าป่าเขย่าโลนะครับ วันนี้เราก็มีรายการเจ้าป่าเขย่าโลนะครับ โปสเตอร์สีเหลืองใช่ไหมครับ โอเคนะครับ วันนี้ฮะ ผมก็หยิบเรื่องราวของภาพยนตร์อินเดียนะครับ คือว่าเมื่อวานผมได้พูดถึง อุตสาหกรรมภาพยนตร์อินเดียใช่ไหมฮะ ในเรื่องของ Box Office อย่างเงี้ยฮะ วันนี้ผมก็เลย หยิบ วงการ Bollywood นะฮะมาพูดกันนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ จะมีการเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงนะฮะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม นะฮะ Bollywood เนี่ยฮะอายุของมันเนี่ยฮะก็ ยาวนานมากเลยนะฮะมีอายุประมาณ100ปีนะฮะ100ปีทีเดียวนะฮะถือว่าเทียบเท่ากับฮอลลีวูดของอเมริกาเลยนะฮะ แล้วหนัง Bollywood ที่ทำออกมาเนี่ยฮะก็มี มากกว่าปีละ100 1,000กว่าเรื่องนะฮะ ที่ทำออกมาต่อ1ปีนะครับ 1,000 กว่าเรื่องนะครับ แล้วใน 1,000 เรื่องเนี่ยฮะก็จะมีที่มาถ่ายทำนะครับในประเทศไทย ประมาณ100กว่าเรื่องนะฮะก็ทำเงินให้กับ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทย เยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ฮะ ภาพยนตร์ Bollywood เนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะ มันก็จะมีสูตร ที่ทำออกมาลักษณะแบบนี้ เยอะหลายๆเรื่องนะครับก็คือว่ามันจะเป็นแนว rom-com อะฮะ rom-com แบบ คล้ายๆ GTH ในยุคหนึ่งนะฮะที่จะมีความเป็นโรแมนติกแล้วก็ comedy อะฮะ ก็แบบ มีหนุ่มสาวรักกันใช่ไหมฮะหนุ่มสาวรักกันเสร็จแล้วก็จะมีการร้องเพลงแล้วก็เต้นรำ แล้วก็มีสีสันของชุดแต่งกายนะฮะ costume พวกนี้ฮะแล้วก็มีจินตนาการก็คือแบบ บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันมีสีสันนะฮะเยอะ แล้วก็ หนุ่มสาวเนี่ยจะฝ่าฟันอุปสรรคกันใช่ไหมฮะแล้วสุดท้ายอะฮะ มันก็จะจบแบบ happy ending นั่นแหละคือสูตรสำเร็จ จะเป็นรสนิยมของคนดูอินเดียนะฮะ การขายตั๋วของ Bollywood เนี่ยถือว่า เยอะมากเลยนะครับอันนี้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือว่ามัน ปีละ 3,000 กว่าล้านใบอะฮะ ปีละ 3,000 กว่าล้านใบอะ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ อุตสาหกรรมด้านหนังอะฮะใหญ่สุดในโลกเพราะว่า หนึ่งหนังของเขาอะฮะ ปีละ 1,000 กว่าเรื่องอะ อันนี้มากกว่าฮอลลีวูดอีกนะฮะฮอลลีวูดของอเมริกาเนี่ยประมาณ 700-800 เรื่อง แล้วก็ขายตั๋วได้ปีละ 3,000 ล้านใบอ่ะ มันถือว่าอุตสาหกรรมที่ใหญ่ใหญ่มากนะฮะ ทีนี้ฮะ พอในประเทศของเขาอ่ะ เขาขายได้เยอะแล้วฮะ เขาก็เลยออกไปทำตลาดนอกประเทศของเขาบ้างอะฮะ แล้วเขาก็ทำได้นะครับเพราะว่า มีประเทศที่ซื้อหนังอินเดียเนี่ยหนัง Bollywood เนี่ยไปฉายเนี่ยก็มีเยอะนะฮะเช่นอะไรบ้างในเอเชียฮะก็จะมีอินโดนีเซียใช่ไหมฮะ มาเลเซียเอเชียกลาง ตะวันออกกลางนะฮะ บางประเทศในยุโรป ก็จะเป็นประเทศที่ ประชาชนนับถือศาสนาอิสลามซะเป็นส่วนใหญ่นะครับที่เขาจะสามารถ ทำตลาดและมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันนะฮะเขาเลยขายได้นี่แหละฮะเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ แล้ว ไอเนี่ย ไอที่ผมพูดไปนะฮะว่า ขายทั้งในประเทศใช่ไหมฮะ ขายทั้งต่างประเทศแล้วเนี่ย ราคาตั๋วของเขาอะฮะมันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมฮะประเทศไทยก็อีกแบบหนึ่ง ประเทศ อินโดนีเซียก็อีกราคาหนึ่งประเทศมาเลเซียก็ อีกราคาหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วใน อินเดียเนี่ยที่ขายได้ 3,000 ล้านใบเนี่ย มันขายยังไงมันขายราคาเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ก็ได้มีการ ทำสำรวจกันว่าเนี่ย แต่ละบริษัท ที่ จัดจำหน่ายหนังทำโรงหนังในอินเดียเนี่ย เขาขายกันราคาเท่าไหร่ตั๋วนะฮะ ก็ไปตกที่75รูปีนะฮะ75รูปีเนี่ย มันเท่ากับ กี่บาทเป็นเงินไทยฮะประมาณ30บาทนะฮะ แล้ว75รูปีเนี่ยที่อินเดียนะฮะ ก็ประมาณ อาหารนะครับ1จาน ในร้านทั่วๆไปนะเหมือนกับข้าวแกง1จานนะฮะถูกมากนะฮะ ถูกจริงๆ30บาทโอ้โหเนี่ยฮะมันเลยเป็น ผลลัพธ์ที่ออกมา 3,000 ล้านใบต่อปีใช่ไหมครับ ก็เห็นไหมฮะไปตากแอร์เย็นสบายนั่งดูหนังคลายเครียดเองอะฮะ30บาทอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนแบบ จ่ายได้ง่ายอะ ไม่ต้องคิดเยอะอะฮะไม่ใช่แบบโอ้ย 200-300 อะไรเงี้ย อันนี้มันแพงไง นะครับ ทีนี้ฮะ เขาก็เลยใช้กลยุทธ์เนี่ยเน้นจำนวนนะฮะเน้นปริมาณอะ มาทำในการขายตั๋วไม่ได้เน้นแบบ ราคาสูง ใช่ไหมฮะเน้นแบบราคาถูกแต่ว่าแบบขายได้เยอะๆเนี่ย เป็นการทำอุตสาหกรรม หนังของเขานะครับ ทีนี้ฮะ ในไทยเนี่ยมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ดูหนังอินเดียเนี่ย แล้วทางเมเจอร์ฮะเมเจอร์ซีนีเพล็กเนี่ยฮะเขาก็ได้ทำตลาดในไทยด้วยนะฮะก็คือว่า เขาอะฮะก็นำหนังเข้ามาฉายใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะเช่นอะไรบ้าง อันนี้ฮะเห็นไหมโปรแกรมเด็ดหนังอินเดียใช่ไหมฮะเนี่ยอันนี้จะเป็นช่วงก่อนโควิดนะครับเป็นช่วงก่อนโควิดนะฮะก็จะมีอะไรบ้างฮะ ฉายที่นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เมเจอร์สุขุมวิทนะฮะ เมเจอร์พัทยาไอคอนซีนิโคนิก คนที่ดูหนังอินเดียแล้วก็ติดตามหนังอินเดียมานานเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเมเจอร์สุขุมวิทเนี่ย กับเมเจอร์พัทยาฮะจะเป็นที่ จะเป็นที่ฉายหนังอินเดีย เป็นประจำแล้วก็มีมาหลายปีแล้วด้วยนะครับเมเจอร์สุขุมวิทกับพัทยา อันนี้ฮะอีกการโปรโมทหนึ่งฮะโปรแกรมเด็ดฟอร์มยักษ์อันนี้ช่วงก่อนโควิดนะฮะ30 สิงหา 2019 ใช่ไหมฮะมีไอคอนซีนิโคนิก พารากอนซีนิเพล็กฮะโคเชียซีนีอาร์ตเอสพนาดรัชดาเมเจอร์สุขุมวิทนะฮะ เมเจอร์รัชโยธินเมเจอร์พัทยานะครับ ทีนี้ฮะมาเข้าเรื่องหลัก ก็คือว่าผมเมื่อวานผมได้พูดถึงใครยังไม่ดูไปดูได้นะฮะเมื่อวาน เจ้าป่าเขย่าบ็อกออฟฟิศนะฮะ เป็นโปสเตอร์สีแดง playlist เจ้าป่าเขย่าบ็อกออฟฟิศผมได้พูดถึงอันนี้ฮะ <laughs> อะไรอ่ะ ผมได้พูดถึงShahRukhKhanเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะShahRukhKhanเนี่ย มีรายได้อะฮะมากกว่าแบรดพิตต์นะฮะเห็นไหมฮะที่ผมพูดเนี่ยเมื่อวานอะไรเงี้ยแล้วShahRukhKhanเป็นใครอะไรใช่ไหมฮะอะไรอ่ะได้รายได้มากกว่าแบรดพิตต์ดาราฮอลลีวูดใช่ไหม นะฮะทีนี้ ผมว่ามาให้ดูกันเลย ครับนี่ฮะ ก็คือว่าเล่าก่อนนะฮะ นิตยสารโฟร์บอะฮะนิตยสารชื่อดังของสหรัฐอเมริกาด้านธุรกิจด้านการเงินอะไรเงี้ยฮะเขาก็ จัดอันดับ ในทุกๆปีนะฮะ ก็คือจะมีหมวดดาราชาย ดาราหญิง ที่ทำรายได้สูงสุด ในแต่ละปีนะฮะ นะครับ ในทุกๆปี ผมก็เลยหยิบมาปีหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดหยิบมาหลายปีเนี่ยเดี๋ยวมันยาว ก็เลยหยิบของปี 2017 นะฮะ ปี 2017 มาดูกันว่าเนี่ยไอ้ที่ผมพูดถึง ดาราอินเดียShahRukhKhanอะไรเนี่ยมันได้มากกว่าแบรดพิตต์ไหมอะไรเงี้ยฮะเอามาดูนะฮะ เริ่มกันเลยนะฮะอันดับหนึ่งเลยนะฮะ เห็นไหมฮะอันดับหนึ่งอ่ะมาร์ควอลเบิร์กนะฮะ68 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็ตีเป็นเงินไทยอะฮะ ประมาณ 2,000 ล้านบาท 2,000 ล้านนะฮะ ต่อปีเนี่ยดาราพวกฮอลลีวูดเนี่ยเขาได้ รายได้นะฮะเป็นพันๆล้านนะครับ นะครับต่อ แต่ผมยังมองว่ายังได้น้อยกว่าวงการเพลงนะ พวกวงการเพลงอ่ะได้เยอะกว่า พวก คือ music อะฮะ music ได้มากกว่า movie เอาต่อนะฮะ อันดับ2 ดเวน เดอะร็อก จอห์นสันนะฮะ65 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ต่อนะฮะต่อไป อันดับ3วินดีเซลนะฮะวินดีเซลเนี่ย 54.5 ล้านดอลลาร์ นะฮะ ต่อนะครับ อันดับ4 อดัมแซนเลอร์นะฮะผมดูหน้าสักหยุดคุณนี่ผมไม่ได้มีชื่ออะไรนะผมดูหน้าแล้วก็ผมพูดเลยอดัมเซนเลอร์ทำไมหน้าหนุ่มจังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อดัมเซนเลอร์ผมว่าใครอะไรอดัมเซนเลอร์นะฮะอันนี้เขา50.5 ล้านนะฮะดอลลาร์สหรัฐนะครับ อันนี้ 1,500 กว่าล้านเฮ้ยไม่ใช่ 1,500 กว่าล้านบาทนะฮะ อันนี้ตีที่30 บาทนะฮะ ดอลลาร์1ดอลลาร์เท่ากับ30 บาทเนี่ยผมตีอย่างนี้ง่ายๆแล้วก็คูณเข้าไปนะครับ ก็คือ 1,500 ล้านบาทนะครับ คนเนี่ย คนที่อยู่ด้านขวามือฮะมาริสาโทเมนะฮะอันนี้ น่าจะหลายปีแล้วนะครับรูปนี้ ก็คือป้าเมในสไปเดอร์แมนนะฮะป้าเมนะฮะ ต่อนะครับต่อ อันดับ5นะฮะแจ็คกี้ชานหรือเฉินหลงนะฮะ49 ล้านดอลลาร์ เป็นดาราจีนที่อยู่ใน top 10 นะฮะ อันนี้เขามีชื่อเสียงมา หลายสิบปีแล้วนะครับ รากฐานเขาดีมากนะฮะ โอเค ต่อนะครับ อันดับ 6 เนี่ย อะไรอะโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ 48 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ต่ออันดับ 7 นะฮะ ทอม ครูซ 43 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ 43 ล้าน อันนี้ถึงอันดับ 7 เนี่ย ยังไม่มีใครต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับ ต่อนะฮะ ต่ออันดับ 8 นะครับผม สำคัญแล้วนะฮะ นี่อันนี้ที่ผมพูดถึงเมื่อวานไง <laughs> นี่ฮะ ShahRukhKhan 38 ล้านดอลลาร์ 38 ล้านดอลลาร์นะฮะ 38 ล้าน ก็ยังพันกว่าล้านนะครับ พันกว่าล้านบาทอยู่เนี่ยฮะ ใส่แว่นดำเท่เลยอ่ะ คมเข้มนะฮะ สไตล์อินเดียเขาต้องอย่างนี้ฮะ ที่เขารสนิยมของอินเดียแล้วก็เนี่ยที่ผมพูดถึงไงตะวันออกกลาง อินโดนีเซีย มาเลเซีย เอเชียกลางใช่ไหมฮะ ที่ผมบอกอ่ะ เนี่ย มันจะเขาจะขายได้ไง มันแตกต่างไงฮะ มันแตกต่างจากฝรั่งไงฮะ หรือว่าทางเกาหลีหรือทางจีนหรือทางญี่ปุ่นเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือคมเข้มมา หล่อล่ำเท่ ใช่ไหมฮะ เนี่ย มันเลยขายได้ครับผม ต่อนะฮะ ShahRukhKhan 8 อันดับ 9 นะฮะ อันดับ 9 เนี่ย ซามันข่านนะครับ 37 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ซามันข่านเนี่ยมีข่าวไม่ดีนะฮะเขาเป็นแบดบอยอยู่นะครับ เขามีข่าว โดนตำรวจโดนศาล สั่งจำคุกอยู่นะฮะ ซามันข่าน เขาเป็นแบดบอยนะฮะ ซามันเนี่ย ต่อนะฮะ แต่ว่า ในด้านการผมไม่สนใจเรื่องนั้นนะฮะผมสนใจเรื่องการเล่นหนังของเขาก็เขาเจ๋งนะ ซามันข่านนะฮะ ทำให้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ ถึงเขาจะไม่ได้หล่ออะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเขามีฝีมือ ดีซามันข่านเนี่ย37 ล้าน อันดับ 10 นะฮะ อันดับ 10 เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อัชเชคูมา อัชเชคูมา 35.5 ล้านนะฮะ คือใน top 10 นะฮะ1ถึง10 เนี่ย ยังไม่มีใครต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับ ยังพันขึ้นตลอดพันล้านบาทขึ้น รายได้ต่อปีนะฮะ อัชเชคูมา ก็คือเห็นไหมฮะ ใน10อันดับเนี่ย มันก็จะมีดารา Bollywood ดาราอินเดียเนี่ย อยู่ถึง 3 คนเลยนะ ในปี 2017 นะครับ 2017 นะ แล้วทีนี้ผมให้ข้อมูลเพิ่มไปหน่อยนะฮะคือว่า ในปี 2018 นะฮะ มันก็จะมีดาราอินเดีย 2 คนนะฮะ ที่อยู่ใน list top 10 1ถึง10 นะฮะ ก็จะมีเนี่ยฮะอัชเชคูมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ ซามันข่านนะฮะสองคนนี้ยังอยู่ใน top 10 ที่ดาราที่มีรายได้อะฮะดาราชายในปี 2018 ของ Forbes สองคนนี้ก็ยังอยู่ อ่ะ ต่อนะฮะต่อ ทีนี้อะฮะไอเนี่ย ที่เราคุ้นเคยอะฮะไอ การเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงของหนังอินเดียหนัง Bollywood เนี่ย ปัจจุบันน่ะเขาก็ยังเอาเอกลักษณ์นี้อะฮะ เก็บไว้อยู่นะฮะ ตั้งแต่สมัย ก่อนอ่ะเขาก็ยังเอามาใส่ไว้ในหนังปัจจุบันของเขาผสมผสานกับ ความเป็นตะวันตกบ้างอะไรเงี้ย ใช่ไหมฮะไม่ให้มัน อนุรักษ์นิยมเกินไป ผสมผสานเพื่อให้มัน ไปได้ให้มันขายได้ในปัจจุบัน มันก็จะมี ความเป็นตะวันตก แล้วก็การร้องรำการเต้นรำการร้องเพลงแบบที่เราเคยเห็นใส่เสื้อผ้าเป็นสไตล์ของเขาอ่ะมาผสมผสาน ทำได้ดีมากทำได้โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะฮะสักตัวอย่างหนึ่งไปดูกันเลยนะครับโย่
Bye bye bye. जितना ढोकला थेपला ते फाफड़ा खाना खाओ, मेरी जिंदगी तो जाओ।
मेरी रिंग खो गई है।
रिंग?
अरे मेरी एंगेजमेंट हुई ना इस ट्रिप में, तो मेरे फियांसे ने जो मुझे रिंग दी थी वो गायब है।
आपकी फ्लाइट मिस हो जाएगी। You need
मुझे वो रिंग ढूंढनी है, वो लिए बिना मैं नहीं वापस जाऊंगी।
आपका नाम क्या है?
सेजल। सेजल का मतलब है?
बिल्कुल जरूरी नहीं है मैम, सच्ची मैं सेजल से चला लूंगा।
Actually I don't understand what's your problem. हां
मेरा कैरेक्टर खराब है मैम।
मैं
लड़कियों को गंदी नजर से देखता हूँ मैम। चीप हूँ, चीप।
हाँ तो तुमको ये प्रॉब्लम है नहीं, मुझे तो नहीं है। तुम चीप हो गंदे आदमियों पर, मैं तो नहीं हूँ ना गंदी औरत। I am तो neat and clean.
अफसाना तेरा मेरा चटकारे वाला बीच बीच में।
पहली बार हो रहा है ना कि लड़की गले पड़ रही है और आप घबरा रहे हो।
सुर लग जाता है मेरा तुम्हारे वाला बीच बीच में।
दूर दूर कभी पास पास कभी दूर पास के बीच बीच में, कभी तेरी बात कभी मेरी बात।
तू फ्लाइट पकड़ के वापस चली जा, ऐसे रिंग नहीं मिलने वाली तुझे, समझ रही?
ढूंढने से भगवान भी मिल जाता है।
मुझे तो नहीं मिले आज तक।
तुमने ढूंढा है क्या भगवान? नहीं तो मिल जाता, और जो मिला है शायद वो ही ढूंढा होगा, सोच के देखो।
नहीं, तुझे तो पक्का नहीं ढूंढ रहा था। देख सेजल, एक टाइम आएगा जब तुझे जाना होगा, मुड़कर नहीं देखना है पीछे।
मैं वो वाली औरत हुई नहीं जो अपने फियांसे को छोड़ के टूर गाइड के साथ भाग जाती है।
हंस ले हंस ले, बाद में पता चलेगा तुझे।
मुझ में इश्क या इश्क में मैं हूँ, हुआ मुझे एहसास।
रे, खेल रहा हूँ साथ यार के मैं ख्वाबों की ताश रे, तू ही उसको खोज रहा है दिल मेरे ये ना सोच, वो भी तुझको ढूंढ रहा है जिसकी तुझे तलाश रे। ओए होए होए जिसकी तुझे तलाश रे, जिसकी तुझे तलाश रे, जिसकी तुझे तलाश रे।
Hello, सत श्री अकाल,
โอเคนะฮะ
केम छो?
โอเค
मेरा नाम है।
นะครับก็ จบไปแล้วนะฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเมื่อกี้ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นหนังทั่วไปอะฮะแบบตามบทสากลอะฮะก็คือแบบอะไรอย่างเงี้ยทานถ่ายแบบตะวันตกแบบไทยเราแบบในเอเชียใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอช่วงท้ายตัวอย่างเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เห็นไหมฮะ มีการลองเล่นเต้นรำแล้วก็มีสีสันการแต่งตัวอย่างเงี้ยเขาก็ยังเอาเอกลักษณ์เนี่ย ไว้เพราะมันขายได้มันเป็นจุด เด่นแต่เขาจะไม่ได้ใส่แบบเยอะแบบสมัยก่อนนะเขาใส่เป็นช่วงไงฮะนั่นแหละมันทำให้ หนังของเขาอ่ะมันไปต่อได้นะแล้วไอ้เรื่องตัวอย่างเมื่อกี้ มันก็ได้ฮะได้ดารานำไอ้เนี่ย ดาราช้าคือShahRukhKhanใช่ไหมฮะส่วนดาราหญิงเนี่ยอันนี้ดังนะฮะดังนะฮะคนนี้ฮะเธอชื่ออนุชกาชามาฮะเห็นไหมฮะ เธอเล่นหนัง ที่คนไทยหลายคนรู้จักนะผมว่าเรื่อง PK ปี 2014 อนุชกาชามาเนี่ย เป็นนางเอกนะฮะเรื่อง PK ปี 2014 สนุกดีนะฮะมีดาราคือเป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาวฮะ <laughs> มนุษย์ต่างดาวมาตกยังโลกของเราอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามหาทางกลับบ้านอะไรของมันก็ว่าไปใช่ไหมฮะ นะฮะแล้วก็อนุชกาชามาเนี่ย เธอก็เล่นเป็นนางเอกของหนังเรื่องนั้นด้วยนะครับโอเคนะฮะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผม รายการเจ้าป่าเขย่าโลนะฮะแล้วก็ผมนะฮะ ผมโก้นะครับไม่เคยบอกชื่อเลยนะครับว่าชื่ออะไรนะฮะตั้งแต่ตอนแรกอะฮะผ่านมา 7-8 ตอนแล้ว <laughs> ตลกดี ผมชื่อโก้นะฮะ ก็วันนี้นะฮะก็ ขอลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ